ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ
โห
จันทบุรีนี่เมื่อกี้ออเข้ามากระซิบนะจริงๆนะจังหวัดนี้ gastronomy ชัดๆ ก็จริงของเขาอะนะฮะจังหวัดนี้มันครบถ้วนจริง
ชัดชัด ครับ
อาหารเขามีไหมมี
มี
อาหารทะเลมีไหมมีเขาติดทะเลมีไหม
มี มี
มีทะเลติดเขามีไหมมี
มี
โอ้โห
อาหารตามฤดูกาลผลไม้มีหมด
มีหมดเลยฮะทั้งคาวทั้งหวาน
โหเหลือเชื่อ
ไอ้ gastronomy นี่คือจังหวัดนี้มีแก๊สเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เหรอ gastronomy หมายถึงว่าเครื่องทั้งหลายอะที่จะเป็นพืชผักเป็นอะไรพวกนี้เป็น gastronomy
มันเป็นวัฒนธรรมทางอาหาร
นึกว่าถ้าแก๊สหมดสั่งที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแก๊สหมดสั่งที่นี่อันนี้มัน gastronomy
ไม่ใช่ครับ ถ้าแก๊สหมดต้องกดสั่ง World Gas ฮะอันนั้นคนละอันกันนะฮะ
World Gas ครับ ครับผม
แต่อันนี้เป็น gastronomy นะครับ และร้านนี้ชื่อร้านบ้าน 2462 ชื่อร้านเขา
2462
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง แต่เมนูที่จะมาสอนในวันนี้คือปลาอินทรีทอดขมิ้น
โอ้โห
อันนี้ผมดีใจสุดๆท่านผู้ชม ผมไม่อยากเห็นปลาอินทรีที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างนี้มานาน แล้วตอนเด็กๆเคยกินแต่ที่ตัดเป็นแว่นๆจำได้ไหม
ฮะ
แล้วเรามากินกับข้าวต้มอ่ะ
ครับ
ปลาอินทรี
แว่นกินได้เหรออ่ะ
ตัดเป็นแว่นๆ
เอาก็ปลาก็ปลาก็ตัดก็เป็นปลาครับมันจะตัดแล้วไปเป็นแว่นหนูไม่เข้าใจ
เวลาหมดลงไปแล้วลาไปก่อนรอไม่นาน
เดี๋ยว น้องยืนรออยู่ครับ
อ๋อเลยครับ ขอเชิญท่านผู้ชม พบกับคุณลิลิน
ครับ
ถาวรวิริยนันท์จากร้านบ้าน 2462 ครับ
เคสครับ มาครับเคส
สวัสดีครับน้องเพชรสวัสดีครับ
เคสสวัสดีค่ะเคสตรงนี้แหละค่ะนิดหนึ่งค่ะเคสเก่งมากเลยที่ทำร้านนี้ขึ้นมา
ขอบคุณมากครับคุณอา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เราไม่ได้
ไม่เกี่ยว
น้อง
ชื่อเคสเราไม่ได้ชื่อเคส
อ๋อครับผมครับ
เราชื่อเปรต
อ๋อเปรตครับผมเรียกผมเปรตเปรตเปรตโอเค
นี่คือเคสนะครับเคสเรียนจบอะไรมาลูก
คณิตศาสตร์ประกันภัยค่ะ
คณิตศาสตร์ประกันภัยจากที่ไหนอะลูก
ค่ะ มหิดลค่ะ
มหิดลแล้วทำไมมาทำร้านอาหารชื่อบ้าน
ใช่ค่ะ
2462 เพราะอะไร
พอดีว่าคุณพ่อเขาเปิดค่ะเรียนจบก็เลยมาช่วยที่ครอบครัวค่ะ
อ๋อคุณพ่อเปิดคุณพ่อชอบทำอาหารเลยคะ
ใช่ ชอบทานค่ะ
ชอบทานอาหารแล้วทำไมใช้ชื่อว่าบ้าน 2462
<laughs> พอดีว่าบ้านสร้างเมื่อพศ2462ค่ะ
ฟังดีๆนะฮะ
อายุ 105 ปีแล้วค่ะ
บ้านเดี๋ยวฮะบ้านนี้อายุ
105 <laughs> ปีแล้วค่ะ
105 ปีครับ
โห
บ้านที่เอามาทำร้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อบ้าน 2462 มันคือ105 ปี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านเลขที่ที่ได้ที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นเลขที่
เลขที่หนึ่งค่ะ
บ้านเลขที่คือบ้านเลขที่1ของจังหวัด
จันทบุรีค่ะ
โอ้โห
นี่ฮะ
โอ้โห
เด็ดไหมท่านผู้ชม
เจ๋งเจ๋ง
บ้านเลขที่1เลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ใช้ 2462 นี่ก็คือบอกชัดๆเลยว่าฉันน่ะเกิดมาจากปี 2462 นะครับอันนั้นผมก็เพิ่งเกิดไม่กี่ปีเองนะ
62
โอ้
ฮะโอ้โหท่านผู้ชมฮะในบ้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
มีขนมค่ะเครื่องดื่มแล้วก็จะเป็นสถานที่จัดเลี้ยงด้วยค่ะ
เป็นสถานที่จัดเลี้ยงด้วยขนมและก็เครื่องดื่มแต่วันนี้มันเท่สุดๆเพราะมันเป็นปลาอินทรีทอดขมิ้นหนูรู้ไหมฮะในกรุงเทพหาปลาอินทรีสดๆกินนี่แทบ
ใช่ค่ะ
ยากมากอ่ะ
ไม่มีทางค่ะปลากระพงเนี่ยรู้จักนะคะได้นะแต่
ใช่ใช่ใช่ ไปตีมีอ่ะแต่ว่าก็ต้องกินเป็นปลาเค็มอ่ะ
ใช่ปลาอินทรีเค็ม
ต้องเป็นปลาเค็ม
แต่ถ้าแบบสดๆอย่างที่หนูเอามาทำอย่างนี้ยากมากแต่เมนูนี้ท่านหากินได้ที่จันทบุรีที่บ้าน
ครับ
2462เขาทำกันยังไงเราพร้อมแล้วดูอ๋อเดี๋ยวขอโทษนะท่านผู้ชมขอโทษบ้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีเลยค่ะ
ใจกลางเมืองเลยอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ อยู่ติดกับแม่น้ำสายหลักของจันทบุรีด้วยค่ะสะพานตีรัตน์เลยค่ะ
โอ้โห ติดแม่น้ำอีกติดสะพานอีก
ใช่
ใกล้ๆสะพานศรีรัตน์
เดี๋ยวนะ
แสดงว่าบ้านหนูมีอะไรหนีง่ายเลยใช่ไหมลูกทางบกก็ได้ทางน้ำก็ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะผมเกรงว่าผมสมมติผมไปกินร้านนี้ผมจะไปไม่ถูกอ่ะขอเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมครับอะไร
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่พี่อ๋อทำไมจะไปไม่ถูกหรอกเข้าจันทบุรีง่ายๆ น้องเคสฟังพี่นะว่าพี่ พูดถูกไหม
เคส
คือเข้าไปในจันทบุรีใช่ไหมน้องเคส
ใช่
อ่า
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปก่อน
อ๋อซ้ายก่อน
แล้วสักพักเราก็เลี้ยวขวา
เฮ้ย
เข้าใจใช่ไหม
พอกันทั้งคู่ฮะพอกันทั้งคู่ฮะ ปลาอินทรีทอดขมิ้นครับ จากบ้าน2462นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ทำนะฮะนี่คือร้านของเธอนะครับเราจะมาดูกันว่าเริ่มยังไงทำยังไงแรกสุด
ค่ะจะก่อนแรกนะคะเราก็เอาปลาไปบั้งหนังก่อนค่ะคือการหั่นให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ใช่ใช่บ้างท่านผู้ชมดูความที่สดมันยังแววอยู่เลยนะแล้วเอาไป
เอาไปทอดค่ะเอาส่วนหนังลงก่อนนะคะใช่ค่ะ
ทอดเลย เอาส่วนหนังลงครับต้องทอดทางด้านนั้นลง
ใช่ค่ะแล้วก็พลิกด้านค่ะ
นี่นะครับ กลับข้างครับผม
ให้มีความเหลืองก่อนนะคะ
ให้มันสุกทั่วถึงแต่หนังมันจะได้สุกด้วยเพราะเอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะได้มีความกรอบ
โอเคครับเสร็จแล้วก็
พักไว้ก่อนค่ะ
เสด็จน้ำมัน
ใช่ค่ะจากนั้นก็มาทำเครื่องนะคะเป็นขมิ้นค่ะเอาน้ำมันก่อน
เดี๋ยวนะ น้ำมันใส่ลงไปเอาข่าก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ข่าสับค่ะใช่ค่ะ
ข่าครับ
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ครับ
แล้วก็กระวานค่ะ
ขาดไม่ได้เพราะเราคือจันทบุรี
โอ้ทีเด็ด
ใช่ค่ะ
ครับผม
หอมแขกค่ะ
หอมแขกครับ
เอาผัดลงให้ทั่วก่อนนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะ
ครับผม แล้วก็กระเทียมครับ
ใช่ค่ะพริกค่ะ
ตามด้วยพริก
แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะจนมีความหอม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปสักนิดหนึ่งนิดนึงค่ะ
ครับ นิดหนึ่งครับผมมันจะได้ไม่ไหม้นะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
ใช่ซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวครับ
น้ำตาลทรายค่ะ
ครับ
ผงขมิ้นค่ะ
แล้วจึงตามด้วยผงขมิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ
นี่ครับ ครับผม
เราผัดให้หอม
ครับ
ให้เหลืองเลยนะคะแล้วก็จะมาทำน้ำยำค่ะอย่างแรกนะคะน้ำปลาค่ะใส่สัก2ช้อนก่อนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ
ครับน้ำตาลเชื่อมนี่แหละนะฮะน้ำเชื่อมใส่ลงไป
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะประมาณ2ช้อน
ทีเด็ดคือตรงนี้ไงใช่ไหมฮะเราให้หอมจากน้ำตาลมะพร้าวด้วยหวานจากน้ำตาลมะพร้าวด้วย
ใช่ค่ะ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะคะ
บีบน้ำมะนาวนะครับคั้นสดแล้วก็ใส่ลงไปครับผม
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนให้ละลายก่อนนะคะจากนั้นก็จะเอามาปั่นค่ะเป็นกระเทียมจีนนะคะ
ครับ กระเทียมจีน
แล้วก็พริกแดงกับพริกเขียวค่ะ
ครับ
ใส่ลงไปสักหยิบมือหนึ่งค่ะ
ครับผม
แล้วก็หอมแดงค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำยำที่เราคนไว้เมื่อครู่ค่ะใช่ค่ะ
ปรุงไว้เมื่อสักครู่นี้ครับผม
แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ
ฮะ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย
จนเนียนแล้วก็จัดจานได้เลยค่ะแล้วเอาปลาอินทรีใส่เข้าไปนะคะ
นี่ วางอย่างนี้เลย
แล้วก็เครื่องสมุนไพรขมิ้นค่ะ
โอ้โห
แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ครับผม แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยปลาอินทรีทอดขมิ้นครับ
ใช่
เขาได้เปรียบหนักๆเลยนะเขาอยู่จันทบุรีแล้วเขามีปลาอินทรีสดๆมาท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอาปลาอินทรีนี่มาทอดให้กรอบให้หนาแน่นยังไงก็ได้ แล้วมันข้อดีคือกินเหมือนกับเป็นกินสเต็กชิ้นอย่างที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับเครื่องสับนี่ต้องละเอียดนะท่านผู้ชมนะฮะ แต่ว่าละเอียดในพอประมาณไม่ต้องละเอียดมากเพราะจะได้มี texture ในการเคี้ยวได้และมีความหอมด้วยนะครับ
อืม
จริงๆแล้วมีเครื่องเยอะมากที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่รวมกับน้ำยำและมันตัดรสชาติกับปลากรอบๆคือปลาอินทรีนี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะนั้นคุณอ้อครับ
โอ้ยอร่อยอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมปกติเวลาเรากินพวกจานอาหารที่เป็นจานปลาแบบนี้ครับจาน fillet เขาจะชิ้นประมาณแค่เรียวๆแค่นี้แต่วันนี้เราได้เจออินทรีที่แบบบั้งลึกด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเขาทอดนะครับ มันจะอยู่ข้างในหมดเลย
หอมค่อยๆหอมกินหอม
แล้วก็ตัวสมุนไพรเขาอะมันเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นในคำนี้ในจานนี้มันคือเราได้เนื้อปลาที่มีความหนาเลยนะแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรแล้วแบบรสชาติมันซับซ้อนไปหมดแต่อร่อยมากมันหอมเหลือเกิน
อืม อื
โอ้ย
ม
คุณผู้ชมหนูบอกเลยนะว่า มันหอมแล้วก็ คือกลิ่นสมุนไพรจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนูเป็นคนชอบกลิ่นสมุนไพรแล้วก็อันเนี้ยเขาตับเหมือนเขาตับหยาบมาให้แล้วปกติเวลาหนูกินต้มยำนะอาจะรู้หนูจะกินแบบพวกข่าอ่อนพวกตะไคร้อะไรเงี้ยเวลาเขาทำต้มยำมาแต่อันเนี้ย
อืม อืมอืม
มันเหมือนสมุนไพรที่เราอยากกินเนี่ย
โหอีกรส
เขาตับแล้วเขาทำมาให้แบบดีแล้วอะแล้วเนื้อปลาอย่างที่อาเคยบอกว่า
พอใส่กับข้าว
คุณผู้ชมเราเคยกินแต่ปลาตีเค็มใช่ไหม
อืม
หนูอยากให้คุณผู้ชมลองไปที่นี่นะ
อืม
บ้าน2462แล้วลองไปชิมเมนูนี้ปลาอินทรีสดๆเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมคุณผู้ชมเราไม่มีโอกาสได้กินปลาอินทรีสดๆหรอก
อืม อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนวาสนาก็วาสนาผู้ใด
โอ้โห พอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องก็ได้ฮะ
เนาะ คุณผู้ชมครับบ้าน2462หนูเชื่อว่าจังหวัดจันทบุรีอันนี้คือเป็น ที่ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับสามารถเป็นสำรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลยนะครับบ้าน2462กับเมนูปลาอินทรีทอดขมิ้นเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยเพชรยินดีกับบ้าน2462ครับ
ยินดีด้วยกับคุณพ่อด้วยนะครับ ที่นั่งอยู่นั่นคือคุณพ่อนะครับนั่นผู้จัดการแล้วนั่นลูกชายใช่ไหมครับ
ลูกสาวผู้จัดการค่ะ
ลูกชายผู้จัดการนะครับแล้วข้างหลังนั่นเป็นมือปืน3 คน
ไม่ใช่ครับเป็นเชฟครับเป็นเชฟอาจจะน่าจะ
เชฟ
ดีใจด้วยนะครับคุณพ่อ
เขาหน้าอาจจะดูโหดหน่อยแต่โหมดออกโหมดคิตตี้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
เชฟนะครับ
น้องเคครับ
อืม
มันมีอะไรเมนูอื่นอันนี้พี่ชอบมากเลย
ไหนแนะนำนิดนึงอันนี้
อันนี้เป็นพะโล้ไข่นกกระทานะคะพะโล้แห้งค่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
ลองชิมดูได้นะคะ
อ๋อจริงเหรอเคสขอบคุณมากเลย
จริงๆมันน้อยคนทำนะฮะพะโล้ไข่นกกระทา
ใช่ค่ะพะโล้แห้งค่ะ
จำได้ไหมหนูบอกว่า
ใช่ใช่โกเขาพูดแล้วบอกว่าเขารอดูว่าเมื่อไหร่จะมี
จะมีคนทำ
คนทำ เมนูนี้แล้วมาออกรายการนะฮะนี่เห็นแล้วมันประหลาดเห็นไหมมันแปลก
โห ดีจังเลยตัวไข่นกกระทาเหนียวได้ด้วยอ่ะ
หนึบมากอ่ะลองชิมยัง อ่ะชิมก่อน
กันแล้วครับอันนี้อะไร
อันนี้อะไรนี่อะไร
ขาหมูป่ะ
ราดหน้าหมูเรียงค่ะราดหน้าหมูเรียงลำไยค่ะ
เฮ้ย
ราดหน้าหมูเรียง
ฮะ
ใช่ค่ะ
ลำไยเป็นราดหน้าฮะแต่เป็นหมูเรียง
หมูเรียงเนี่ยเป็นของจันทบุรี
ใช่ค่ะ
ลำไย เนี่ยดูดิ โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้โห
อันนี้ราคาเคส
ตายแล้วแล้วด้านนั้นอะไรครับ
อันนั้นเป็น <laughs> เนื้อตุ๋นกระวานค่ะ
นี่
แกงเนื้อตุ๋นกระวานใช่ค่ะ
มันขาดไม่ได้ที่ท่านจะต้องไปยังมีอีกมากมายหลายหลากด้วยกันท่านอย่าพลาดวันนี้ขอบคุณคุณ
ฮะ
ลิลิน ขอบคุณคุณพ่อนะฮะคุณพ่อมีลูกสาวดีมากนะดีใจไหมดีใจนะเขาเอาเนอะคือถ้าเขาเอาเราก็ happy มีความสุขนะคะแล้วก็จริงๆแล้วขอบคุณร้านบ้าน 2462 ด้วยขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดมันแตกต่างจริงแต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยไปที่นี่และเมืองนี้ด้วยอย่าพลาดนะ
ครับ
มะปรีดน้ำมะปรีด
มาปีพริกเกลือปั่นค่ะ
นะอร่อยจริงๆมะปลิดพริกเกลือปั่นจริงๆนะผู้ชม
คุณผู้ชม คือปกติเวลาเรากินของเปรี้ยวเราก็กินกับพริกเกลือถูกไหมแต่เนี้ย
โอ้โห เอามาปั่นเลย
เขาไปปั่นให้แล้วสดชื่นแล้วแบบ หยุดไม่ได้คุณผู้ชมดูดแล้วดูดอีกอ่ะ ชื่นใจ
พอดูดเสร็จอยากไปเป็นนักร้องเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เสียงดีเลย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นครับคุณ
ครับ สงสารคนฟังด้วย
อ๋อโอ้โห ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความแตกต่างของผักบุ้งแต่ละชนิด
ผักบุ้งไทยครับนิยมนำมาทำเป็นอาหารไทยอย่างพวกแกงเทโพผักบุ้งจีนนิยมนำมาผัดผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งแดงเขานิยมนำมากินคู่กับส้มตำ
และต้องบอกนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่มีผักบุ้งนาส้มตำก็โอ้โหเซ็งเหมือนกันยำเส้นเล็กหมูกรอบครับ
การตวงชั่งตวงวัดมันพอดีกับเส้นมันพอดีมันพอดีอ่ะ
น้ำยำอร่อยมากครับ
มันเป็นรสชาติที่ลงตัวจริงๆใช่ครับ
พอดีหมอดูทักบอกว่าช่วงนี้ผมควรจะมีลาภเพิ่ม
มีลาบมีลาบมีลาบ
ผมควรมีลาภเพิ่ม